สวัสดีครับ วันนี้ผมก็อยู่กับเพื่อนของผมนะครับ สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมาเล่นเกมแบบ Skibidi Toilet นะครับ โอเคกำลังเล่นเลย เข้ามาที่ด่านที่หนึ่งนะครับ ตอนนี้เพื่อนผมก็กำลังเป็นคีย์ตัวผมเป็นฮัง Cameraman นะครับ โอ้ได้มา Skibidi กี่กี่ไปเลยนี่จะได้ยิงได้ย่าย่าย่าเอาปืนยิงตุ้มตุ้มตุ้มเอาระเบิดไปกิน ตอนนี้ฉันเป็นฮัง Cameraman เอามาเออขอขอบคุณนะเปล่าฮิโตะ โอ้ Skibidi มาเป็นฝูงเลย อืมกีไม่รอดแน่ฉันยิงเลยเออฉันช่วยคิงอิเตอร์ โอเค ตอนนี้ผมก็จะยิงไปที่ Skibidi Toilet นั่นคือให้ได้เลเวลตอนนี้ผมอยู่เลเวลอะไรไม่เห็นครับ เพราะว่าตอนนี้เราอยู่กับ เพื่อนของผมที่เป็นคิงฮิโตะแล้วผมเป็นทั้ง Cameraman ตอนนี้ wave ที่สองมาแล้วหรือว่าด่านที่สอง Skibidi ก็จะเริ่มโหดกันมากขึ้นนะครับ ตอนนี้ โอ้ โอ้โอ้ฉันระเบิด ยายส้วมเหม็น ยายายิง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 อืมไม่ได้แอบหรอก อืมไม่นะ เออเลือดกับแปดสิบเองตอนนี้ต้องทำไงดีอะเออไม่รู้ โอ้ไม่นะกูไม่ตายเพื่อนเดี๋ยวมึงเลือดโคตรน้อยเลยเออจริงนะ เราจัดการแล้ว ไม่ต้องเขียนหน่อย ย่าอีส้วมไม่นะเพื่อนกูโดนรุมต้องช่วยแล้ว ขอจัดการหน่อย โอเคยายายา Skibidi เวทโดนกูแน่เอือ headshot ง่า ว้ายตอนที่สองเจออะไรจ๊ะ ว้าว อ๋อนี่ไงเออชิบหายแล้วมาเป็นฝูงไง โอ้เชิดไม่นะฮังไม่นะฮัง Cameraman เราจะตุยแล้วไม่เลือดกูเหลือสามสิบ โอ้ไม่นะฮัง ก็พี่คิดโตเป็นไงบ้างอะโอ้โหกูโคตรถึก ว่าเจ้าด้วยต้องการโล่ทองดี กูต้องรอดชีวิตอือดีนะกูไม่ตายอะ ว้าย ฉันช่วยเดี๋ยวฉันช่วยเอง ขอบคุณเจ๊ คิงโตะ โอ้ดีมากเลย โอ้ขอบคุณคิงโตะโอ้โอ้โอ้เจ็บตัว อืมบ้ามาแล้วก็ผ่านไปด่านที่สี่แล้วนะฮังเออ ด่านที่สี่มาแล้วแต่กูจะตุยแล้วด้วยพี่ชิบหายแล้วกูต้องเป็นลูกกูมึงแล้วมึงก็ต้องเป็นพ่อชิบหายก็กู เอาใหม่นะ มันมาแล้วโอ้ยเออไงมันไงกูตุยโอเค นี่งานดูก่อนว่ามีอะไรบ้างโอเคเอาเงินก่อนดูว่า ซื้ออะไรได้บ้างเนี่ย โอ้ยกดผิด โอ้ว้าวปืนใหม่เลยยังไม่ได้เลยอะ ดูสัตว์ประหลาดไม่มีอาหารอะไรเลย โอ้กูรู้แล้วว่าจะมาของกูเคยเล่น เอออะไรวะเนี่ย ปึ๊บ ไม่มีอะไรไปต่อ นี่คือเลเวลหนึ่งร้อยเมื่อกี้เลเวลตรงนั้นไปที่เลเวลสิบเอ็ด โอ้ ดูเน็ตบอร์ดก่อนเถอะแล้วเพื่อนผมเลเวลเท่าไหร่มึงมองไม่ทัน ตอนนี้ผมเป็นคนภาค โอ้มันมาแล้วข้ามันพยาพยพญานาคลอยฟ้าสีฟ้า บาไปเลยจากสีฟ้าก็ลอยฟ้าด้วยนะ สีฟ้าก็ท้องฟ้าก็สีฟ้าด้วยดิ เออยังไงแมนครับยังไงแมนที่ยังไม่อัปเกรดที่พ่นไฟได้แล้วนะฮังเออดีนะคิคิโตะ โอ้ด่านที่ห้าแล้วด่านครึ่งแล้วนี่ โอ้ นี่มันส้วม วันนี้โอ้เชียด อีส้วมปิด โอ้วอกเกช นงแน่ ยู เอส พี ขีดห้ามันกากจังวะ โอ้ไม่นะมาเป็นฝูง นกพิราบเลย ว้าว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 ฟู แม่ขอบคุณนะ พี่ไฟโอ้ไอ้ดอกพระเจ้าที่มีแม่มันคุ้ม มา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  โอเค โอ้กูบินได้กูทุกสายทุกแสงดู กลายเป็นอึทิพย์ กูบินย่า วาบ คำแสมีค่าตัวตา ว้าวว้าวว้าวโอ้เชิด โอ้มันอันนี้หกแล้วนะฮังอ้าวดี อู้โง่ คูณสองเลยโคตรดีเลย ดังลำเสไม่ค่าดวงตา ไอ้กูตายแล้วอีฮังมึงโหดยังวะ กูที่พี่แม่กูไม่ใช่หางเออเสื่อม กูคือหางงางงางแน่แต่โอ้ไม่นะจะหมดเวลาแล้ว เฮ้ยโอ้ไม่นะ ไม่เวลาหมดแล้วฉันสู้เองอ๋อก็ยังมีนี้เออเรียบร้อยเออทิป อย่าจะไปช่วยเพื่อนก่อนว่าเพื่อนตอนนี้กระโดดไวด้วย โอ้เงินเหรอ ไอ้สวบเวทมึงงุมกันเหรอฮะอือเอาเขียนไม่โดน เฮ้ยยากจังวะเออไม่ได้ยากเลย อันนี้เพลงที่หกแล้วนะโอ้ยอีสวบเวนไล่แล้ว โอ้ไม่นะช่วยคีโตะด้วยจะโดนเลเลโอ้ไม่นะ โอเคคีโตะรอดแล้วช่วยด้วยที่คีโตะโดนไฟแบบสามสิบหกตัวยี่สิบหกตัว มามามาอ่ะ อ่ะดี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 โอ้ทำไมมันแปลกเออ เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวบาร์บี้ดาอูดิซาดาดี ขอบคุณคิโตที่บินมาหา ไม่เป็นไรหรอกหาแมน โอเค อือหืออือหือ โอ้โอ้ ได้มันกลายเป็น Speaker Man แล้วสตาร์ Speaker ที่ไปอัปเกรดหากเลย ฉันก็โหใช้ได้โอ้ขอบคุณนะที่บินช่วยด้วยดีอืออือทิป เออถ้าเราถึงด่านที่สิบน่าจะสู้ได้ เวที่เจ็ด มาแล้ว การต่อสู้ครั้งนี้ อืออุ้ยควันสีดำไปถึงไหนวะออกระเบิด เฮ้ยมี Skibidi Man ด้วยหรือว่าชื่ออะไรวะฮาวไว้ การพกเกอร์เรียกชื่ออะไรเออจำไม่ได้ มี Skibidi Man นั่นแหละ อาชีด้วย เออกูใช้ไม้ดูดซ่วมดีกว่ากูซื้อมาห้าแสนเออโคตรแพงชิบหายเลยวะกูซื้อแค่หนึ่งแบบกูซื้อร้านข้างบ้านแค่หนึ่งบาทเอง เฮ้ยมึงถูกจังวะมันเป็น Speaker Man แล้วปืนปืนแล้วมันปืนละกี่บาท ก็กูเคยเห็น Speaker Man บอกอยู่ว่าสองพันบาทแพงชิบหายเลยโอเค Skibidi โดนเออช่วยด้วย Scientist Man หน้าโคตรอุบาทแม่งเออไปย้อยตุยเย่ โอ้โหโอ้นี่ไงขวางนี่วาบ เอาปืนไปกินเอือย่าจะไม่มีวันตุยของเลยกูเหลือสามสิบห้ากูกลัวกูว้ามาหา Skibidi แต่กูก็จะตายแล้วเลยกูเหลือยี่สิบ ช่วยด้วยดิเอือเอือ ไม่ ไม่นะมึงฆ่าเพื่อนกูทุบแม่งเลย ขอดูสถานการณ์เราไม่เห็นเลยเพราะว่ามีหินขวาง โอ้นั่นไงมาเป็นฝูงเลย Skibidi งบมาแล้ว เฮ้ยเสือปืนใหม่เลยสปายสิบสองหมื่นหนึ่ง เฮ้ย ยิงโดนกูแน่อีส้วมเวนเออ เฮ้ยปืนนี่โคตรกากเดี๋ยวเลือดโคตรลดมหาศาลเลย คล้ายๆปืนลูกนั้นเลย จะเป็นถามมาแม็กเก็กแล้วเนี่ยเขาเขาได้ปืนนั้นไม่ต้องการแล้วเขาได้ปืนบัสเตอร์ ตอนนี้พี่ปาไกก็เป็น Speaker Man ก่อนนะ แต่ว่าเรายังรู้เรายังรู้สึก noob อยู่เลยเพราะว่าเขาใช้ Robux อะหกร้อยเก้าสิบเก้ามกราคามัน โอ้ว้าว Speaker Woman โดนกูแน่ลำเสียพิฆาตแก้วหู ฮ่าฮ่าฮ่าไม่ได้แอมก็หรอกโอ้มาแล้ว กูต้องแกล้งมันเพราะกูเป็นมันแล้วโอ้ได้เป็น Speaker Woman นะฮะเออ ทีนี้เอื้อ เอื้อเอื้อช่วยด้วยกูโดนตีเออกูมาช่วยนะฮะเออขอบคุณที่ตกเมน โอ้ shit ดูส้วมของเราเต็มรับเสียงไม่กล้าแค่หูเออฆ่าง่ายจังวะ มันง่ายกว่า Speaker Big Speaker Man หรือวะ Speaker Man เสียงก็แค่เบาๆอันนี้โคตร โอ พี รับเสียง อืมมาละ โอ้มันมันฝูง Skibidi Skibidi นี่อี Skibidi ตัวรับเสียงหน่อยอ่า อ่ะ กูไม่นั่งร้อนเลยดีนะมันแค่ Speaker ไม่ใช่ไททัน โอ้ด่านที่เก้าแล้วนะเพื่อนเออรู้แล้วมันใกล้จะด่านนี้แล้ว โอเคยิงยิงดำดำรับเสียงเอื้อเอื้อเอื้อก็ไม่กูเหยียบ ไม่บิ๊กเหยียบกูทำไม เออ บิ๊กมันเหยียบมีส้วมไม่เอ้ยส้วมน้ำตาลว่ะเฮ้ยคิริโตะเป็นดีแล้วเหรอ วู้ดีเลย เอื้อ กูมีปืนเอื้อว้าแม่ง โอ้ยเจ็บตัว ช่วยด้วยเออเดี๋ยวกูช่วยเออไม่เชื่อมราคาแค่หนึ่งบาทแต่กูห่างไว้ <coughs> มาแล้ว โอ้ชิบหายโอ้โห กูงวยสวม โอ้โอ้โอ้ยโอ้ยตัวเหี้ยกันวะเนี่ย Skibidi Parasite หรือว่าเรียกว่า Skibidi อะไรไม่รู้ทุกคนคอมเมนต์ด้วยนะ เออ Skibidi เนี่ยเราเสียพี่การแก้วหู เออเป็นอึเลย โอ้ มีอะไรไหมเนี่ย โอ้ Skibidi ธรรมดาดูเหมือนจะไม่มีอะไรทำก็เงียบไปสักพักนะ ตืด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  จะติดกระสิทธิ์ โอ้โอ้ก็จะช่วยพี่เขาหน่อยเอ้ย ส้วม แมน มาโดนกูแน่ย่า เยี่ยม โอเคครั้งอุ้ยไม่ใช่โอเคคิริโตะ มันก็จากที่สิบมันตัวหาวะเนี่ยบัสซอ Skibidi Toilet ไฟบัสซอ ย่าโดนกูแน่ ไอ้ส้วมเหม็น โอ้ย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 กูเจ็บตัวต้องดูเอ้ยโอ้ยโอ้ยกูจะตาย ปืนกูโง่จังวะกูจะไม่ใช้ปืนนั่นโคตรแรงดี แรงดีแต่มันกดโคตรเยอะสองร้อยห้าสิบเลย เอ้ย ยิงมึง โอ้บังเกอร์เวทโอ้ไม่นะจะหมดเวลาแล้ว โอ้ชิโอย โอ้เราต้องจากกันเอื้อเออเสียงกินอ้ายมันเห็นกูคนเดียว ตาบอดจะมาเทได้ไหม ออกกล้อง โอเคกูจะฆ่ามึงมึงเองโอช เดี๋ยวช่วยกันด้วย ไอ้ฮาร์ปช่วยกันด้วยกูช่วยเองโอ้ติดบั๊กใช่ไหมเนี่ย ที่มันชนเสาหัวโขกตาย มามาง้อมาทางนี้ง้อมาตรงเสาจะได้จะจะได้สิ่งไม่คาดคิดไอ้นี่ก็ว้าโคตรปาเก่งเลย วิธีเราทำไงให้มันนิ่ง มา มือได้แอมกรอก อย่าโอ้ยมึงเล่นกูอุ้ยอุ้ยอุ้ยเกือบตายแล้วชิบหาย โอ้นั่นไงติดบั๊กแล้วไปไปไหนไม่ได้แล้วต้องเล็งมือข้างล่างเดี๋ยวมันจะได้ไม่ติดจราจร อ้าววิ่งไม่ได้แล้วอีโวโดนกูแน่กูตาบอดกูต้องรับเสียงเลเซอร์แทน เฮ้ย เฮ้ยไม่ง่ายมึงไปไหนไม่ได้ว่ามึงไม่เห็นเสา เฮ้ยชิบหายเลยกูเห็นในคนเนี่ย โอ้ชิบหายกูเห็นในคนกูไม่เคยเห็นเสาหรือไฟฟ้าอะไรเลย โอ้วิ่งไม่ได้ละไอ้โง่ ต้องหลบดีเอากูก็ไม่ได้กูหันตัวข้างซ้ายข้างขวาไม่ได้ มึงก็ดูกูก็ต้องขยับแบบไว้กูดิอือมันเกือบตาย ดีนะมันขยับตัวไม่ได้ไอ้กาก อ่ามันจะหมดยังไงแล้วจะอีกจะสิบห้าวิ โอ้รีบยิงมันก่อนตอนนี้เลื่อยต้องเหลือนจังเลย โอ้ไม่นะมึงนะจะงอมันให้มันกลับไปติดเสาก่อนก่อนที่มันจะกลายเป็นอึลอยได้ โอ้มันต้องงอมันติดเสาไม่ไม่ไม่ โอ้ไม่เพื่อนมันต้องงอติดเสาก่อนมันจะได้ขยับตัวไม่ได้นะไอ้ฮัง โอเค อู้นิ่งนิ่งนิ่งอืมนิ่งนิ่งไม่กลัวเลยนะมันซ่านี่เข้าไปใกล้ๆ ก็ตูมน้ำเสียง กูใส่หูฟังอยู่กูไม่ไดีมึงหรอกกูฟังเพลง Skibidi Bop Bop อยู่โอเค มาแน่ ยิงลงไปเรื่อยขาดแม่งเลย อืมมึงไม่นะ เออกูแพ้แน่แต่แต่เมื่อหมดเวลากูก็ไปเอาเวจีปอยแปดดิเออชิบหายแล้ว โอ้โอ้ยฆ่ามันฆ่ามันฆ่ามัน เร็วเพื่อนเออเร็วมันจะหมดเวลาแล้ว โอ้ชิบหายเอ้ย โอ้ไม่เอือเอือ อืมโอ้ โอ้ ยิงมันลำเสียงมากิน ลำเสียงพี่คาดแก้วหู ย่า กูเก็บพลังไปก่อนก็ได้นะ เอออย่าไม่หมดเวลาแล้ว ไม่ ถ้างั้นคลิปนี้ก็ขอลาไปเพียงเท่านี้เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายเจอกัน อี พี สอง อี พี แรกจบแล้ว